สบายดีพี่น้อง พอกันมื้อนี้กับฟ้ามืดครึ้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สวยสวยกินส้ม ส้มมะม่วงส้มหมากอันยมพี่น้อง แตงแจ่วปลาแดกนัวๆสดคักๆนะ
ข้าวบ่เหยื่อบ่ขึ้นมาว่ะ
ตอนใหญ่ๆเออ
สมขมสดเงาเงา
โอ้ยพี่น้องมะม่วง ม่วงสามฤดู
อืม
ส้มวะ
ซ้ำนี่พอดีส้มกรอบๆส้มๆเนาะม่วง
อาจจะบ่เรียกหวาน
โอ้ยมะยมพี่น้องยมมะม่วงฟาดเปียงใหญ่ๆพี่น้อง คุยคักๆประเดี๋ยว เอาดูเอาดู
อืมเรื่องใหญ่เออสิได้บ่
ใช่แล้วก่อนพ่อก่อนเช้าตึก
ง่วงนอนง่วงแนนนี่มากินใช่คือว่ามีแหงพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินส้มนำกันเด้อ
ว่าจะหมอน้อยไปเฮ็ดมือเดือกันอย่างวอนฮอด
เอามื้อนั้นไปก็ ฝนตกเตาไฟก็เปียกฟืนก็เปียก
ฝานขึ้นกับว่า
<laughs> เอาลูกสาวคนน่ะอาย
ตกสมบูรณ์เจ้าน่ะ มันได้สมบูรณ์
ตกสมบูรณ์
อืม เกือบได้กับเกือบตกเจ้านะ
<laughs> เกือบได้เกือบเกือบ
เกือบได้กับเกือบตกพวกเจ้านะ
มักตอนใหญ่กว่า
เอาเอาเอาคักเอาคัก
โอ้ตอนคนตอนเลย
สโลสโลสโล อืม
คือใคร เพราะว่ามันนำกันไม่คำเสร็จ
มีรู้นะ
โอ้จ้ะ มาจ้อง
อืม ครับครับ
ไม่ตะกี้ จำเราต้องเลียโอ้มือเลย
มันเจียนได้แจงแจวมือ
โอ้เสียงยับ
โอ้ย
ตกสี่คน ทางสมบูรณ์ขนาด บ้านน้อยนี่เป็นเจ้า
พูดพ่อลูกอ่อนก็ใส่พุ่น ง่วงนอนพุ่นว่าน่ะคืนนี้ดินไพ่ดึก
อันนี้เป็นคนของแม่ครูพิมพาซื่อ
โอ้ กรอบขนาดเนาะ
ห้ามล็อกประตูห้องน้ำด้วยหมดแรงเลย
ๆได้พี่น้องคำนี้ อืม
แบบบังยมบ้านเหรอ
ไปเลย
อืม
เป็นบ้านแม่อันดา
อืมมันตาย
ไปละ ยอมไปละสองคน
มีร้านนี้เปิดกระดุมบ่มื้อนี้
เอาอีกครับนะ
วานนี่โหกันสั่งๆอยู่อัน
อ่าพวกคนนั้นตึกปลากินก้อยกินปลาเต้นแล้วก็กินเบียร์กัน
เออ ญาติห้องน้ำกันเมื่อ
คือว่า คือว่าเป็นคู่ฟรีเลย
หวนเหรอคู่
คู่ฟรีอยู่อยู่ในอันนั้น
ขอขอบใจเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย